บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากโครงการบูรณะหอพระไตรปิฎกวัดอัปสรสวรรค์วรวิหาร สืบเนื่องจากความสำเร็จของโครงการนำร่องที่สมาคมสถาปนิกสยามและคณะกรรมาธิการอนุรักษ์ด้านสถาปัตยกรรมไทยประเพณี ได้จัดโครงการอนุรักษ์หอพระไตรปิฎกวัดเทพธิดารามวรวิหารกรุงเทพมหานคร ที่ได้เปิดโอกาสให้สมาชิกและทุกภาคส่วนในสังคมได้เข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมไทยอย่างเป็นรูปธรรม
ครั้งนี้เนี่ยบังเอิญไปได้เจอกับอาจารย์ซึ่งเป็นสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะครับ เราก็เลยได้นักศึกษาเนี่ยมาร่วมกับเราด้วย รวมอาสาสมัครนี่เกือบสี่สิบ สี่สิบกว่าคนนะครับ พอคนเยอะแล้วอาคารเล็กเราก็เลยขยายผลไม่ได้ทำแค่หลังเดียว เลยไปได้อีกสองหลังที่อยู่ในวัดเดียวกันด้วยนะครับ นั่นก็คืออาคารศาลาการประเรียน แล้วก็อาคารโรงเรียนปริยัติด้วยนะครับ
สมาคมสถาปนิกสยามและคณะกรรมาธิการอนุรักษ์ด้านสถาปัตยกรรมไทยประเพณี จึงได้สานต่อโครงการโดยวางเป้าหมายเข้าอนุรักษ์และบูรณะหอพระไตรปิฎกวัดอัปสรสวรรค์วรวิหารกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมไทยอันทรงคุณค่าอีกชิ้นหนึ่งของคนไทย
หอไตรวัดอัปสรสวรรค์เนี่ยมักจะถูกใช้เป็นตัวอย่างในแบบเรียนที่ว่าโอ้โหนี่เป็นสุดยอดเป็นตัวอย่างของงานสถาปัตยกรรมไม้นะครับ เราเห็นแล้วงดงามจริงครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมที่มันน่าจะได้รับการดูแลรักษาที่ดีมากกว่านี้นะครับ เพื่อที่จะให้คุณค่าความงามของสถาปัตยกรรมที่เป็นตัวอย่างนี้มันได้ เปล่งประกายออกมาให้อย่างชัดเจนนะครับ
ไทยเบฟขอบันทึกโครงการบูรณะหอพระไตรปิฎกวัดอัปสรสวรรค์วรวิหารเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน